สวัสดีค่ะ ชื่ออิ๋วหนองบัว ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลนะคะ ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่ Nexus Thonburi ค่ะ ตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนสายประสิทธิ์แล้ววันนั้นพี่ได้รู้จักกับน้องควีน แล้วน้องควีนก็มาเล่าเรื่องพระเจ้าให้พี่ฟัง แปดปีค่ะ ประทับใจทุกวันค่ะ วันหนึ่งได้ไปค่ายที่นครนายกนะคะ เราก็มาอธิษฐานตอนตีสี่ เราก็บอกว่าคุณพ่อคะ ลูกไปค่ายไอ้ไอ้ระยอง ลูกก็ไม่เคยเห็นคุณพ่อเลย ขอให้คุณพ่อมาสำแดงต่อหน้าลูกด้วยเถิด คุณพ่อก็มายืนอยู่ต่อหน้าลูก แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัว พ่อมาทำอย่างนี้ ก็ได้แต่ขอบคุณ พูดไม่เป็นค่ะ พูดไม่เป็นแล้วได้แต่เงยหน้าขึ้นมาขอบคุณค่ะ คุณพ่อ ขอบคุณค่ะ ก็คือแบบเราก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อพูดอะไรความหมายของคุณพ่อคืออะไร หมายถึงว่าอย่ากลัว ไม่ต้องกลัวอะไรหรือเปล่า จนมาวันหนึ่งสามี สามีไปค้ำให้ให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ สามีก็โดนโกงไป มันเป็นเงินทั้งหมดหก หกแสน และทีนี้ลูกสาวก็เริ่มบ้า หมายถึงยังไม่บ้านะคะ เพราะว่าเพื่อนเทไปหมด เขาไม่มีเพื่อนที่จะปรึกษา ก็คืองานที่จะส่งอาจารย์ให้จบปีสามนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีความเครียดอยู่แล้ว ความเครียดของพี่ก็หมายถึงว่าทั้ง ทั้งโควิดช่วงระบาดหนักๆนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่ผู้คนล้มตาย หิวกระหาย เช้าวันนั้นที่จะมาทำงาน แล้วพี่ก็กล่าวว่าจะยิงสามีและยิงลูก เพราะว่าพี่ถือปืนขึ้นลำเลยล่ะ กะว่าจะยิงให้หมด เพราะพี่สติแตก ต้องใช้คำว่าสติแตกนะคะ เพราะไม่อยากไปให้ไม่อยากใช้หนี้เขาไง ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขา แต่ละเดือนแต่ละเดือน พอนั่งรถเมล์มา เอ้คุณพ่อบอกไม่ต้องกลัว พอเลิกงานไปเราก็ไปจับมือสามีจับมือลูกสาว ไม่ต้องกลัวนะ เราคนนี้จะเป็นสู้ให้ตัวเอง ก็อยากจะขอบคุณพระองค์ที่แบบตอนนี้สามีก็ใช้หนี้หมดแล้ว ตอนที่กทมเขาเปิดก็อธิษฐานบอกว่า สี่ห้า เขตที่อยู่รอบๆบ้านของลูกก็หนึ่งในนั้น หรือว่าห้าสิบคนในนั้นก็ขอให้มีลูกลูกชื่อลูกสาวของข้าพเจ้าด้วยเถิด พอลูกสาวของข้าพเจ้าไปสอบกทม เขาก็มันก็มีรายชื่อขึ้นมาขอบคุณค่ะ ชอบค่ะ การมานมัสการพระเจ้าเนี่ยมันเป็นการสรรเสริญพระองค์ที่สูงที่สุด แล้วก็มีความสุขของพี่ที่สุดเลย พระองค์ไม่ให้ลูกแบบมีทุกข์ พระองค์ให้ให้ลูกมีความสุขตลอด พี่จะแบ่งเวลาพอไออาจารย์เขาอธิษฐาน พี่ก็จะวางมือทุกอย่างแล้วพี่ก็มาอธิษฐานเช้ากับอาจารย์ค่ะ เวลามนสการพระองค์พี่ก็จะวางมือพี่ก็จะขึ้นไปร้องเพลงมนสการข้างบนค่ะ ก็อธิษฐานไปร้องเพลงไปพี่ก็ทำงานของพี่ไปนั่นแหละค่ะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์คุณพ่ออยู่ตรงไหนคะตอนนี้พี่ก็พูดของพี่พูดไปอะนะหมายถึงว่าเออวันนี้ลูกจะไอไปปีนนู่นปีนนี่คุณพ่อช่วยจับบันไดให้ลูกด้วยนะคะบอกเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะยกย่องพระองค์สรรเสริญพระองค์เชิดชูพระองค์เพลงเปิดใจค่ะขอเพียงให้เราเปิดใจให้องค์พระเยซูเข้าไปช่วยแบ่งเบา
ขอเพียงให้เราเปิดใจ ให้องค์พระเยซูเข้าไปช่วยแบ่งเบา อาจไม่เห็นเมื่อมองด้วยตา แต่ด้วยใจสัมผัสพระองค์ ขอเพียงให้เราเปิดใจ
ขอเชิญชวนพี่น้องทุกทุกคนมามนมัสการทุกวันอาทิตย์ด้วยกันทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย